สิ่งใดก็ตามที่เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารพญามารพญามารต่างดาวต่างดาวฝ่ายมืดหมอผีร่างทรงจอมขมังเวทจอมไสยเวทจอมคาถาอาคมพระสงฆ์แม่ชีนักบวชนักพรต หรือสีดาบททั้งหลายฆราวาสผู้มีฤทธิ์เหล่าพรายหงพรายภูตผีปีศาจเหล่าอสูรทั้งหลายเหล่าปอบพญาปอบหาก้อมผีกะผีโพงจิตญาณมีฤทธิ์ทั้งหลายได้เคยใช้เจตนาแอบแฝงชั่วร้ายใช้ความอหังการใช้อำนาจบาตรใหญ่ใช้อิทธิฤทธิ์ฤทธิ์เดชอภิญญาตบะฌานญาณคุณไสยมนต์ดำคาถาคมเวทมนต์ทั้งหลายใช้คำโกหกใช้เล่ห์ลวงการสะกดการครอบงำการแทรกซ้อนแทรกแซงในการกลั่นแกล้งรังแกปิดกั้นจิตปิดกั้นความอารมณ์ความรู้สึกกีดกันขัดขวางฉุดรั้งหน่วงเหนี่ยว ทำร้ายทำลายต่อพระธรรมต่อความคลี่คลายสว่างไสวในพระธรรมต่อการบวชการสละการเกื้อกูลการสนับสนุนต่อพระศาสนาและกิจการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย ตลอดถึงใช้กับองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย <coughs> นะ หรือใช้ไปเบียดเบียนต่อสังวัฏแห่งสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ตามที การใช้ญาณวิถีในการปั่นจิตปั่นใจนะก่อให้เกิดความปฏิเสธปฏิฆะเกิดการคิดไม่ดีนะต่อเหล่าผู้โปรดสัตว์องค์มหาบารมีทั้งหลายนะสร้างเรื่องสร้างราว ก็ตามนะยัดใส่ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ของผู้คนทั้งหลาย กรรมใดๆที่เคยสะกดกดข่มดวงจิตหนึ่งดวงจิตใดหมู่หนึ่งเหล่าใดเอาเป็นท่าใช้งานใช้ไปหาข่าวหาข้อมูลใช้ไปหลอกหลอนผู้อื่นให้เกิดความวิปริตวิปลาสคลุ้มคลั่งฟั่นเฟือในจิตในใจใช้ไปยุแยงตะแคงรั่วก่อให้เกิดความเข้าใจผิดก่อให้เกิดความกินแหนงแคลงใจความบาดหมางการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งการแยกตัวการออกห่างการหมางเมินซึ่งกันและกันเข่นฆ่าประหัตประหารซึ่งกันและกันหรือใช้ไปเพื่อการทำร้ายทำลายในทรัพย์สินเงินทอง ทรัพย์สมบัติธุรกิจการงานการค้าการขายหรือทำลายชีวิตของใครก็ตาม หรือการดูดพลังชีวิตดูดบารมีอธิวสนาบารมีนำไปใช้ในทางที่ผิดเพื่อคัดง้างหรือทำร้ายทำลายกิจการโปรดสัตว์ ทั้งหลาย กรรมที่เคยใช้ปัญญายาวิถีในการเชื่อมจิตชักจูงจิตสะกดจิตหลอกปั่นหัวปั่นจิตปั่นใจผู้คนทั้งหลายใช้เล่ห์เหลี่ยมใช้คำพูดโกหกหลอกลวงให้หลงเชื่อในการนำพาผู้คนทั้งหลายให้หลงยึดติดในวิชาอวิชชา เดรัจฉานวิชาศาสตร์มืดทั้งหลายหรือเจ้าสำนักก็ตามทียึดเอากิเลสตัณหาอุปทานแห่งตนเอาบารมีของผู้คนทั้งหลายไปส่งเสริมความหลงตนสร้างเป็นตำหนักสำนักลัทธินิกายอันไม่ตรงต่อเนื้อหาพระธรรมยังความมืดมนแก่สังสารวัฏแห่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย กรรมที่เคยใช้พิญญายาวิถีในการปลอมตัวเป็นองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายคนใกล้ชิดคนในครอบครัวคนรู้จักมักคุ้นเพื่อโกหกหลอกลวงสร้างความเข้าใจผิดใส่ร้ายป้ายสีก่อให้เกิดความปฏิเสธปฏิฆะต่อพระธรรมต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ ออกห่างจากพระธรรมและการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีหรือสร้างความเข้าใจผิดในหมู่คณะ ในครอบครัวจนก่อให้เกิดความแตกแยกทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งซึ่งกันและกัน <coughs> กรรมที่เคยใช้อภิญญาใช้อิทธิฤทธิเดช ในการแทรกซ้อนแทรกแซงปั่นจิตปั่นใจในหมู่ผู้โปรดหรือสรรพสัตว์ทั้งหลายให้ต้องเข้าใจผิด ให้ต้องเคลือบแคลงระแวงสงสัยปฏิเสธปฏิฆะต่อเหล่าองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ ออกห่างจากพระธรรมออกห่างจากการโปรดสัตว์ละเลยในการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีในที่สุด กรรมที่ใช้กำลังแห่งตนแทรกซึมเข้ามาเพื่อตั้งฐานปฏิบัติการใช้ยานวิถีใช้กำลังของเหล่าภาคมืดภาคมารหมอผีร่างทรง จอมขมังเวททั้งหลายไปกลั่นแกล้งรังแกเหล่าผู้โปรดทั้งนอกวัดในวัด เพื่อให้ได้รับความติดขัดข้องคากับธุรกิจการงานการเงินการเป็นการอยู่การใช้ชีวิตทั้งหลายจนต้องออกห่างจากพระธรรมและการโปรดสัตว์ในที่สุด กรรมที่แทรกซึมเข้ามาในวัดวาศาสนาทำร้ายทำลายสร้างความแตกแยกทำลายความเข้มแข็งของเหล่าผู้โปรดสัตว์ขัดขวางกิจการโปรดทุกในทุกวิถีทางตัดรอนบั่นทอนกำลังร่วมการล่าบริวารการซ่องสุมกำลังเพื่อสร้างสำนักลัทธินิกายแยกย่อย เพื่อดูดพลังชีวิตดูดพลังบารมีอธิวสนาบารมีสร้างพลังงานมืดๆเพื่อตัดรอนบั่นทอนแอบแฝงทำร้ายทำลาย ก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาต่อกิจการโปรดสัตว์ของหมู่เหล่าผู้โปรดทั้งหลาย กรรมที่เคยใช้อิทธิฤทธิเดชในการก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาในเหตุปัจจัยทั้งหลายในทรัพย์สินเงินทองในบุญบารมีทั้งหลายที่ควรจะได้ ในหน้าที่การงานการทำธุรกิจการค้าการขายปิดกั้นปิดบังรายรับรายได้ก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาในการเป็นการอยู่การใช้ชีวิต ในความสัมพันธ์ต่อทุกๆภาคส่วนจนกลายเป็นความเคลือบแคลงระแวงสงสัยความกินแหนงแคลงใจไม่ลงรอยกันความบาดหมางขัดแย้งสร้างความแตกแยกแตกสามัคคีทำร้ายทำลายเข็นฆ่าประหัตประหารซึ่งกันและกันจนไม่สามารถเป็นกำลังในการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีได้ กรรมที่เคยใช้อิทธิฤทธิเดชในการสร้างสถานการณ์ในการรบกวนก่อให้เกิดความชะงักงันในสุขภาพร่างกายในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ในการสร้างการบาดเจ็บในการใช้ชีวิตทั้งหลายการแทรกซ้อนแทรกแซงในเครื่องมือในอุปกรณ์สื่อสารขององค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาในสื่อการสื่อสารทั้งหมดทั้งสิ้น ทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมทุกลักษณะกรรมด้วยกายวาจาใจทั้งหลายขอให้กรรมทั้งหลายของหมู่เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมาร ตลอดจนถึงบริวารทั้งหลายทั้งในภาคทิพย์ภาคหยาบจงได้ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับ กักขังตัวมันเองกลายเป็นพันธะพันธนาการกักขังหน่วงเหนี่ยวตัวมันเองเป็นความเจ็บปวดทุกข์ทรมานกลายเป็นความบีบคั้นกดดันกลายเป็นความทนได้ยากกลายเป็นความวิปริตวิปลาสคลุ้มคลั่งฟั่นเฟือนในจิตในใจจนหมดแรงหมดกำลังในการทำชั่วทั้งหลายในที่สุด และกรรมทั้งหลายที่เหล่าภาคหยาบได้คอยรับใช้เหล่าภาคมืดภาคมารเหล่าซาตานทั้งหลายในการแทรกซึมเข้ามาในวัดวาศาสนา เออทำตัวเป็นเห่าข้างแคร่ทำตัวเป็นกาฝากแอบซับมาซ่องสุมกำลังเพื่อตัดรอนกิจการโปรดสัตว์ขององค์มหาบารมีทำตัวเป็นปัญหาสร้างเรื่องเดือดร้อนก่อความเดือดร้อนรำคาญต่อหมู่เหล่าผู้โปรดในภาพรวมการดื่มสุรายาเมาสิ่งเสพติดทั้งหลายการเสพเมถุนมัวเมาในการลมกามคุณ การพนันขันต่อการโกหกหลอกลวงฉ้อฉลคดโกงทรัพย์สินของวัดวาศาสนาขององค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์การก่ออาชญากรรมทั้งหลายการล่วงละเมิดการข่มขู่คุกคาม การแอบอ้างองค์มหาบารมีเพื่อเอาผลประโยชน์โดยมิชอบการกีดกันที่อยู่ที่อาศัยทรัพยากรของวัดวาศาสนาเอาไปใช้เพื่อไป เพื่อตนเองและพวกพ้องของตนแต่ไม่ได้เป็นไปเพื่อการโปรดสัตว์อย่างแท้จริง การแอบแฝงเข้ามาอาศัยในวัดวาศาสนาในทุกกรณีแต่ไม่ได้โปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีก็ให้กรรมทั้งหลายได้ตีกลับ สะท้อนกลับสะกดกลับกักขังตัวมันเองกลายเป็นความเจ็บป่วยทุกข์ทรมานเรื้อรังร้ายแรงรักษาไม่หายบาดเจ็บล้มตายไปความเจ็บป่วยเหล่านั้นและให้กลายเป็นความติดขัดข้องคาความชะงักงันในการเป็นการอยู่การใช้ชีวิต ให้การสะกดการจองจำด้วยวิบากตัวมันเองนี้มีผลนับตั้งแต่การบัดนี้ต่อทุกๆภาคส่วนไปตลอดกาลเทอญ และสิ่งใดก็ตามที่ภาคมืดภาคมารทั้งหลายได้ดูดพลังชีวิตพลังบารมีที่วาสนาบารมีของทุกหมู่เหล่าไม่ว่าจะเป็นผู้โปรดก็ตามพระสงฆ์แม่ชีหรือฆราวาสก็ตามสิ่งที่ได้จากคุณพระรัตนตรัยและองค์มหาบารมีทั้งหลาย แล้วเอาไปใช้ในทางที่ผิดให้ถูกริบคืนส่งคืนสูญสลายสู่สุญญตาทั้งหมดทั้งสิ้น นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป โส โสโสโส
กิน
เดี๋ยวค่ะหยาดน้ำก่อนค่ะ อย่าเพิ่งยุ่งลูกมีส่วนในทั่วกัน โส โสโสโส เฮ้ยเดี๋ยวน้ำมันหกในนี้แค่ที่ ปิดไม่แน่น ดูดิหกแล้วเห็นไหม นี่มันกล่องเก็บอุปกรณ์ลูก โอ้ยไม่รู้เรื่อง
กินให้เท่ากันเลยเนี่ย
น้ำเข้าแล้วเนี่ยน้ำมันเข้าเห็นไหม กล่องเก็บอุปกรณ์อืม
กินให้เท่ากันเลย